มีคนถามหวานว่ามีมีดแค่ด้ามเดียวเองเหรอ นี่ก็เลยไปคุ้ยตู้มาเลยค่ะ คอมเมนต์มากันหน่อยนะว่ามีกันคนละกี่ด้าม ทางนี้พอจับเรียงกันทั้งหมดก็งงเหมือนกันว่าทำไมมีแต่อีโต้เนี่ย แต่คู่นี้น่าสนใจสุดค่ะ อันนี้มาจากคนละร้านนะคะ ขอเรียกว่าด้ามเข้มกับด้ามอ่อน ที่ทุกคนเห็นกันทุกคลิปเนี่ยจะเป็นด้ามสีเข้มนะคะ ส่วนตัวรู้สึกว่ามันทรงสวยกว่า งานเรียบร้อยกว่า แล้วก็แข็งแรงกว่าค่ะ ราคาพอๆกันนะประมาณ 50-60 บาท แต่ว่าจะเห็นว่าสีอ่อนเนี่ยมันงานไม่ค่อยสวย ตัวสันมีดจะไม่ค่อยตรงเท่าไหร่ แล้วก็ตรงปลายนี่คือแบบตัดตรงชึบเลย ส่วนขนาดกลางนี้เราลองสั่งมาดูค่ะ เห็นมัน 22 บาทก็ใช้งานได้ปกตินะ และพี่ใหญ่ท้ายสุดนี้จากนกนางนวลนะคะ สั่งมาเกือบ 2 ปีแล้วคือแข็งแรงมาก ให้ดูด้ามเทียบกันสับอะไรก็ขาดค่ะ ปกติเราเอาไว้เปิดมะพร้าว แต่นั่นแหละลูกรักสุดยังไงก็เป็นน้องด้ามเข้มค่ะ พิกัดร้านของใช้ทั้งหมดหวานใส่ไว้ในแคปชั่นนะคะ ถ้าหาไม่เจอก็ทักได้นะ